จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้นะคะ ฟังก์ชันนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของตรีโกณมิตินะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันตรีโกณที่มีการบวกกันอยู่ด้วย วิธีการนะคะ เวลาเราจะหาอนุพันธ์ของมันนะคะ เราจะทำการ diff ตัวนี้นะคะ แล้วก็ diff ตัวนี้ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเขียนแบบละเอียดก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น f prime x นะคะ มีค่าเท่ากับ diff square root 2 cos x บวก 1 นะคะ by dx ทีนี้ diff การคูณนะคะ เราก็จะทำการให้ diff แต่ละพจน์นะคะ ก็จะกลายเป็น square root diff square root 2 cos x บวกกับ diff 1 นะคะ by dx ทีนี้ diff ตัวนี้นะคะ หากมีตัวเลขแปะอยู่กับฟังก์ชันตัวนี้นะคะ จะมีทฤษฎีบททฤษฎีหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าตัวเลขตัวนี้สามารถย้ายไปด้านหน้าได้ทันทีนะคะ ก็จะกลายเป็น square root 2 diff cos x นะคะ by dx บวกกับ diff 1 ซึ่งก็คือ diff ค่าคงที่นะคะ ถ้า diff ค่าคงที่นะคะ จะมีค่าเป็น 0 นะคะ ก็จะกลายเป็น square root 2 diff cos มีใครจำได้ไหมคะว่า diff cos by dx นะคะ มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย diff cos ได้ลบ sin นะคะ อันนี้เป็นที่ต้องจำให้ได้นะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ sin x นะคะ ลบตัวนี้นะคะ square root 2ไปเจอลบตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกคูณลบได้ลบ square root 2 sin x นะคะ จากนั้นจะต้องทำการ ตอนนี้เราได้ f prime x ออกมาแล้ว แต่โจทย์ถามหา f prime x ที่จุด x เท่ากับ pi ส่วน 4 เราก็จะทำการแทนค่า x เข้าไปนะคะ อะไรเป็น x เราก็แทนเป็น pi ส่วน 4 ให้หมด ก็จะกลายเป็นลบ square root 2 sin pi ส่วน 4 นะคะ pi ส่วน 4 มีค่ากี่องศาคะลูก มีใครจำได้ไหม มีค่าเท่ากับ 45 องศานะคะ จำได้ไหมว่าถ้า 45 องศา 45 องศานิ้วไหนคะเด็กๆ 45 องศาให้เราทำการหักนิ้วกลางนะคะ นิ้วนี้นะคะ หักลงมา หักลงมาแล้วเขาถามหาค่าไซน์ถ้าถามหาค่าไซน์เราก็ต้องมองฝั่งไซน์ตัวนี้ถูกไหมคะ ฝั่งไซน์เรามีนิ้วเหลือ 2 นิ้ว แสดงว่ามันคือ root 2นะคะ ไซน์ตัวนี้มีค่าเป็น root 2แล้วทั้งหมดส่วนด้วย 2อันนี้ขยับหน่อยนะคะ จากนั้น root 2คูณ root 2นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง ก็จะเท่ากับลบ 2 ส่วนด้วย 2 ด้านล่างนะคะ 2 ตัวนี้ ตัวนี้เกิดมาจากอันนี้กับอันนี้คูณกันนะคะ จากนั้นลบ2ส่วน 2 ก็จะมีค่าเป็นลบ 1 ตอบนะคะ